สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของ KP นะวันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทำไพ่กันนะคะ เกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะที่ KP ว่าทุกๆคนก็คงมีคนของ ใจเนาะคนที่ เหมือนเราไม่เคยได้แบบว่ารู้จริงๆว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกอย่างไรหรือการสื่อสารระหว่างคุณและเขามันอาจจะไม่ได้แบบว่ามีประสิทธิภาพขนาดนั้นหรือมันไม่ได้แบบ ชัดเจนหรือมันไม่ได้แบบ จะทำได้ง่ายขนาดนั้นนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะถ้าเพื่อนๆเคยดู KP แล้ว คุณก็จะทราบดีนะคะว่าการดูไพ่เนี่ยก็แค่ตั้งสมาธินะคะแล้วก็ให้เลือกกองนะคะหรือเลือกไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดนะคะวันนี้ก็จะมีอยู่3กองนะคะดูไปคร่าวๆก่อนนะคะหรือถ้าใครต้องการเวลาในการที่จะเลือกนะคะคุณก็สามารถที่จะกดหยุดได้เนาะอันนี้นะคะเป็น3กองที่ KP จะทำวันนี้ที่ KP จะใช้วันนี้นะคะการดูนะคะก็นึกถึงคนคนนั้นนะคะแล้วก็ถามคำถามว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราณตอนนี้นะคะอันนี้คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3นะคะ1 2 3นะโอเค นะคะถ้าคุณต้องการ เวลาเพิ่มนะคะในการที่เลือกไพ่ก็อย่างที่ KP บอกไปนะคะว่ากดหยุดนะคะแต่ว่าณตอนนี้นะ KP จะไปทำกลุ่มแรกแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคน ที่เพื่อนๆชาวกลุ่มหนึ่งนะคะเขานึกถึงนะตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงกับเพื่อนๆชาวกลุ่มแรกนะคะไปดูค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกลุ่มแรกนะคะเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ณตอนนี้นะเขา คิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆชาวกลุ่มแรกนะ KP เปลี่ยนมาให้ดูไพ่ดีกว่านะ โอเคชาวกลุ่มแรกนะคะนิ้ว KP อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ว่า ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดี ยังไปทำเล็บไม่ได้นะคะมันก็เลยดูแบบ นิดนึงนะไม่ค่อยแบบสวยงามนะคะต้องขอโทษด้วยโอเค ชาวกลุ่มแรก ขออภัยนะคะว่าคนคนนั้นเขารู้สึกยังไงคิดยังไงกับเพื่อนๆชาวกลุ่มหนึ่ง ไพ่ Judgment ไพ่ Judgment เหมือนตัดสินใจอะไรได้บางอย่างหรือถึงจุดที่จะต้อง ทำอะไรสักอย่างนะคะดังนั้นเป็นไปได้ว่า ชาวกลุ่มแรก ที่ผ่านมาอาจจะมีความคาราคาซังหรืออาจจะไม่ได้แบบ มีจุดเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ณตอนนี้ความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างเขาอาจจะต้องสื่อสารอะไรสักอย่างหรือมันถึงจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างระหว่างคุณและเขานะคะทีนี้มีไพ่ Ace of Wands ขึ้นมา เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารการเผชิญหน้าการคุยความกล้า หรือ มีความรู้สึกอยากที่จะ เข้าหาหรือ แสดงอะไรบางอย่างนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะมีความรู้สึกนะมีความคิดมี การเริ่มต้นนะในเรื่องของการที่จะคุยกับเราหรืออยากจะ เข้าหาเราหรือมีความคิดริเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะระหว่างคุณและเขาเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการคุยกันหรือการติดต่อหรือการสื่อสารมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้แบบจะเกิดขึ้นเลยนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่า เพิ่งเข้าอยู่สู่จุดที่แบบ กำลัง ที่จะ มาถึงใบนี้นะจะพูดยังไงดีมันประมาณว่า อยู่ๆก็วันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากคุยอยากจะเข้าหาเป็นเพื่อนแต่ว่า ยังไม่ได้แบบ take action หรอกแต่มีความรู้สึกมีความคิดนะคะ10เหรียญ เขารู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ ในเชิง คนที่ เชื่อใจเชื่อ มั่นซึ่งกันและกันหรือมีความสบายใจหรือมีความรู้สึกว่า อบอุ่นมีความรู้สึกว่าไม่ได้แบบ มีภัยอันตรายใดๆมีความเชื่อใจมีความรู้สึกปลอดภัย นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับเพื่อนๆชาวกลุ่มหนึ่งอะนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ Family เป็นไพ่10เหรียญเนาะ ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะ take action หรือไม่ take action หรือยังไงก็แล้วแต่ เขามีความรู้สึกดีกับเรามีความรู้สึกปลอดภัยมีความรู้สึกว่า มันเชื่อใจเราได้มันรู้สึกแบบ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบคิดเยอะเลยอะสำหรับเพื่อนชาวกลุ่มหนึ่งอะเพราะว่า ฟีลเขาที่มีกับเพื่อนๆคือความรู้สึกแบบเชื่อใจนะคะ ถ้ามีคิงถือถ้วยขึ้นมาก็อย่างที่รู้กันนะคะว่า คือเขาอาจจะไม่ได้ แสดงออกหรือเขาอาจจะไม่ได้อะไรแต่ว่าอยากจะบอกให้เขาแต่ว่าเขาอยากจะบอกให้เรารู้ว่า เขามีความรู้สึก ที่ปรารถนาดีกับเราเหมือนกันนะเขา มีความรู้สึกนะไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกแต่ว่าการที่จะโชว์หรือ express feeling ของเขาออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เขาอาจจะต้องรอเวลาหรืออาจจะต้องใช้ความกล้าหรืออาจจะต้อง ต้องรวบรวมอะนะคะ ต้อง ชนะใจตัวเองในการที่จะเป็นตัวเองให้ได้นะ ก็ ดังนั้นก็อยากให้เพื่อนชาวกลุ่มหนึ่งรู้ไว้ว่าถ้าเขาไม่ได้แบบพูดอะไรมาก เขาไม่ได้แสดงอะไรมาก มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร เขาไม่ได้สนใจ เราหรือเขาไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้น แต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ ความรู้สึกเยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะแสดงยังไงกับเพื่อนๆชาวกลุ่มหนึ่งนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะถามว่าเขาคิดถึงเราไหม เขามีความรู้สึกดีๆให้เราไหม ก็ไพ่มันขึ้นนะคะ ว่าเป็นแบบคิงถือถ้วยยังไงก็ ปฏิเสธไม่ได้นะว่าความรู้สึกมันมีอยู่ตรงนั้น สามดาบกับหัว เจ็ดถ้วยกับหัว เด็กถือถ้วยกับหัวไพ่เดวิล เอางี้ละกันนะคะไพ่เจ็ดเหรียญ KP ไม่ได้แบบอยากจะ พูดให้มันดูเวอร์วังอะไร แต่ว่าถ้าดูตามนี้นะ KP ว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้พยายามที่จะไปเริ่มต้นใหม่หรืออยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่นๆที่ไม่ใช่เราอะแต่ว่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนแบบไม่ใช่ว่าไปไม่รอด ก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้ไม่ใช่ว่าแช่งเขา มันเหมือนกับประมาณว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะต้อง มาอะไรกับเรา มาเกี่ยวข้องวนเวียนกลับมา ที่เดิมกลับมาหาเราหรือ เลิก หรือจบหรือแบบ ตัดขาดจากเราไม่ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่า อาจจะ ไม่ใช่ว่ายอมแพ้อะคือเหมือนแบบว่าเหมือนบางครั้งเราฝืนเราต้านอะไรมากๆอะถึงจุดๆนึงเราก็ จะต้องแบบฉลาดขึ้นใช่ไหม <laughs> ก็ต้องแบบหยุดแล้วก็อาจจะต้องแบบยอมรับว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองดูก็ได้สักครั้งหนึ่งนะคะว่า ถ้ามันอยากจะให้เป็นไปก็ปล่อยให้มันเป็นไป KP พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ ทีนี้นะ มันอาจจะอยู่ในพีเรียดที่ว่า ก่อนหน้านี้ไม่ได้แบบ อะไรพยายามวิ่งหนีความรู้สึกหรือพยายามที่อยากจะ explore แบบไปคบกับคนอื่นหรือไปแบบ เบี่ยงเบนความสนใจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันไม่เป็นผลนะ เพราะว่า ทุกความสัมพันธ์ที่เขาไปอาจจะทำให้เขาเนี่ยนะคะ อกหักหรือไปไม่รอดนะคะ แล้วก็กลับมา ที่ที่เดิมนะคะ ที่เป็นแบบ10ถ้วยนะคะ กับเพื่อนๆชาวกลุ่มหนึ่ง 10เหรียญนะคะ ขอโทษที10เหรียญ 10เหรียญก็พูดถึงความรู้สึกที่มันมั่นคง ความรู้สึกที่แบบมันไม่ใช่จะเกิดกับใครได้ง่ายๆนะคะ เลขของใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ ชาวกลุ่มหนึ่งอาจจะรู้สึกแบบงงๆนิดนึง KP เธออ่านให้งงๆ ก็ดูส่วนตัวก็ได้นะเพื่อนๆ มันเป็นพลังงานนะ มันเป็นบางครั้งนะ อันนี้ KP ก็ เพิ่งแบบเข้าที่เข้าทางนะคะ ว่าจะกลับ มาทำเป็นรูทีนละ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มลงตัวนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้า กับหัว เหมือนในใจลึกๆลึกๆ deep ลึกๆ down ของเขาแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาคงไม่ได้แบบว่าไป กับใครแล้วแหละมันต้องเป็นเราแล้วแหละนะคะสี่ไม้เท้า10เหรียญเนี่ย คือมันมีความรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้อง ร่วมหอนะคะด้วยกันเราอาจจะต้องคบกันเราอาจจะต้องอยู่ด้วยกัน หรือ คุณและเขาอาจจะเป็นแบบ คนของกันและกันนะในที่ท้ายที่สุดนะคะนี่คือความรู้สึก นะคะความคิดของเขานะคะที่มันอาจจะแบบ ฟังดูเหมือนแบบแปลกๆแต่เคพีก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ได้รับ message แล้วก็ได้รับแบบ สถานการณ์ของไพ่เนี่ยที่มัน match กับความ เป็นจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นเนาะคือเอาง่ายๆว่าคุณกับเขาอาจจะ หนีกัน ไม่รอดนะคะ คือมันมีความ ล็อกอยู่นะก็ดูจากตามไพ่นี้ค่ะล็อกซึ่งกันและกันไว้ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนมันก็ต้องกลับมา คิดถึงหรือกลับมา มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ดีนะคะนี่เป็นความ แปลกนะคะของมนุษย์บางทีนะคะ <laughs> พยายามหนีแต่ว่า บางทีมันก็ทำไม่ได้นะคะมันก็ต้องแบบกลับมา เผชิญหน้ากับความเป็นจริงแล้วก็รับมือมันไปนะคะนะก็นั่นคือคำทำนายทั้งหมดนะคะของเพื่อนชาวกลุ่มหนึ่งใครอยากดูดวงเพิ่มเติมใครอยากสอบถามนะคะใครอยากได้ น้ำมันว่านนะคะหรือว่าสีผึ้งนะคะก็สามารถที่จะรับไปบูชา ให้แบบปังๆกันได้นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ยัง ติดต่อมาอยู่ตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบการดูดวงก็ดีการรับ สายแบบมูเตลูไปแบบ มูให้แบบชีวิตปังๆก็ดีนะคะพี่ก็ต้องขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆทุกคนนะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กด subscribe ติดตาม KP นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะมานะคะเพื่อนๆชาวกลุ่ม2นะคะเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขารู้สึกเขาคิดยังไงนะคะกับเพื่อนๆชาวกลุ่ม2ไพ่ Death ไพ่ Ace of Cups ไพ่ Seven of Pentacles ไพ่ Eight of Swords เป็นไปได้ไหมว่าคุณกับเขาคนนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้คุยกันสักพักสักระยะหนึ่ง แล้วก็อาจจะอยู่ไกลกันอาจจะอยู่ คนละที่นะคะ แล้วก็เหมือนแบบอาจจะเคยแบบ เริ่มความสัมพันธ์กันคุยกัน แต่ว่าก็อาจจะแบบ ขาดการติดต่อกันไป แต่ณตอนนี้เหมือนอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการติดต่อกลับมา หรือเขาอยากจะคุยกับเรานะคะ Queen of Cups เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะนึกถึงเขาบ่อยๆ หรือเขาอาจจะเซนส์ถึงความ คิดถึงของคุณได้นะคะ ความรู้สึกของคนที่ส่งไปให้เขามันอาจจะ strong อาจจะแรงมากทำให้เขาแบบ รับรู้มันได้นะคะ ชาวกลุ่ม2 Eight of Pentacles ถ้าคุณให้อะไรเขาหรือ คุณไม่ได้ให้อะไรเขา เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเห็นคุณอยู่ทุกที่ หรืออาจจะมีทรายอาจจะมีสัญลักษณ์ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ มันไปกระตุ้นหรือมันทำให้เขาเนี่ยนึกถึงเพื่อนๆชาวกลุ่ม2นะคะ อยู่ตลอด ไม่สามารถที่จะแบบ ignore หรือโกหก หรือซ่อนความรู้สึกนี้ได้จริงๆนะคะ เหมือนเขาเพิ่ง realize ว่า ถ้า ความรู้สึก ของตัวเองนะคะ ของตัวเขาเองเนี่ย อยากจะคุยกับเรา อยากจะ nice กับเรา อยากจะทำดีกับเรา มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องหนีนะ มันก็ดีกว่าไหมถ้าสามารถที่จะคุยกันได้ หรือสามารถที่จะแบบ ก็คุยกันไปอ่ะ มันยากตรงไหน มันก็แค่แบบ ความสัมพันธ์น่ะ ชอบก็คุย อยากคุยก็คุย อยากทำอะไรก็ทำนะคะ ไม่ต้องหนีเนาะ ไพ่ The Moon คือก็แซดนะที่ไม่ได้คุยอ่ะ รู้สึกแย่นะ ไม่ได้คุยอ่ะ เหมือนกับประมาณว่า ก่อนหน้านี้ถ้าเขาคุยกับคุณอ่ะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้สึกดี หรืออาจจะรู้สึกว่า ทุกปัญหาหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออก หรือคุณอาจจะ offer ให้เขา ด้วยแบบคำแนะนำก็ดีหรืออะไรก็ดี ที่มันแบบดีที่มัน make sense ที่มันแบบเหมือนเป็นแบบทางออกหรือเป็นแบบการช่วยเหลือที่ดีแต่ณ ที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันมันทำให้รู้สึกว่าคิดถึงมันรู้สึกมืดนะคะด้วยไพ่ The Moon ตอนนี้ก็คงอยากจะคุยนะ อยากจะคุยแล้วก็ ไม่กลัวนะ ในการที่จะต้องแบบสานสัมพันธ์หรือที่จะผูกมัดเนาะไพ่ Devil เพราะเขาอาจจะเข้าใจแล้วว่า คนเราบางทีเนี่ยนะคะ การที่ connect กับใครการที่จะมีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวนะคะถ้าเราทำให้ดีมันก็ดีนะคะมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วย10เหรียญกับหัวเขาอาจจะ ไม่เคยชินก็ได้นะคะใน การที่จะต้องแบบแอค เป็นห่วง อีกคนนึงหรือการที่จะแบบเป็นอะไรที่อบอุ่นอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่เคยชินก็ได้คือมันไม่ได้หมายความว่า เขาจะต้องมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนะบางคนมาจากครอบครัวที่ดูเหมือนพร้อมแต่ว่า พ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้แบบ ให้เซนส์นี้กับเขามันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ชินไม่รู้ว่าจะต้องแบบแอคยังไงในการที่จะ เป็น ความสัมพันธ์ที่แบบสวีทหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ normal ทั่วไปอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้นี่อาจจะเป็นแบบปัญหาของเขา ด้วยความไม่มั่นใจด้วยความรู้สึกว่า อาจจะทำไม่ได้หรือความรู้สึก ที่มันไม่เคยเต็มอะ แล้วอยู่ๆมันจะเต็มหรือมันจะมีมามันเลยรู้สึกแปลกหมายถึงตัวเขาเองอะนะคะเพราะมันเป็นเก้าถ้วยเนาะอาจจะเป็นไปได้นะคะในวัยเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาแล้วเขาอาจจะมีความกล้าไม่พอที่จะ embrace มันหรือแบบกล้าไม่พอที่จะแบบว่าก้าวข้ามผ่านแล้วก็แบบ try ดูอะนะ ไพ่ The Tower recently อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาคิดหรือ รับรู้มาได้หรือตื่นรู้มาได้นะคะอาจจะเป็นอะไรบางอย่างนะคะที่มัน destroy หรือมันแบบทำลายอีโก้เขาหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าการที่ อยู่คนเดียว alone หรือเป็น freedom จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบดีแบบ perfect แบบ 100% ใช่ไหม ทุกคนแหละนะคะเราก็เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีด้านขาวและด้านมืดด้านไม่ดี เนาะเป็นเรื่องปกติดังนั้นถ้าเราจะทำให้ ชีวิตมันโอเคมัน balance เนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบ สายกลางอะนะคะไม่ได้แบบว่าโดดไปทางใดทางหนึ่งดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องสุดโต่ง นะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตเองก็ดีเราก็ มี connection บ้างนะคะเราจะไปเก็บตัวอยู่อย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่นะเนี่ยอาจจะไปได้ที่ผ่านมาเขาอาจจะ depressed หรือเขาอาจจะ เข้าสู่แบบยุคมืดของเขาแล้วก็ เขารอดมาได้แล้วตื่นรู้มาได้นะคะว่าจริงๆแล้วณตอนนี้อาจจะเป็น chapter ที่เขาอาจจะต้องมี partner หรือใครสักคนก็ได้นะเพื่อมีการตื่นรู้นะคะนะชีวิตมันอาจจะต้องแบบเติบโตไปอีกด้านหนึ่งที่จะต้องแบบเติบโตนะไพ่ The Magician โอเคก็นะตอนนี้อาจจะไปได้ว่าเขาอยากจะคุยเขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วเขาเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเขาก็อาจจะอยากเป็นคน ที่ พร้อมแล้วนะตอนนี้ที่จะ ก้าวข้ามผ่านนะคะ part เดิมๆของเขาแล้วเขาพร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้นนะนั่นก็อาจจะกับเพื่อนๆชาวกลุ่ม2ด้วยก็ได้นะคะที่เป็นคนที่เขารู้สึกว่า จะมาเป็น part หนึ่งนะ ในชีวิตของเขาและตอนนี้คือเป็นคนที่เขาเลือกนะคะนะก็จะประมาณนี้นะความรู้สึกความคิดของเขาณตอนนี้เดี๋ยวขอดูไพ่บอกอะไรชาวกลุ่ม2ด้วย attention ก็เต็มที่นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลอง pay attention to ตัวเราด้วยเนาะหมายถึงให้เราแบบดูความรู้สึกเราด้วยแล้วก็ดู สังเกตเขาด้วยนะคะให้แบบทำตามความรู้สึกของตัวเองอยาก in love in love เลยอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยนะคะเพราะว่า ก็ทำไปเลยนะคะนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเพราะความกังวลบางทีก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะกังวลไปก็เท่านั้นนะคะมันก็ไม่ได้เปลี่ยน result หรือไม่ได้เปลี่ยน อะไรให้มันดีขึ้นดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะชาวกลุ่ม2ถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวนะคะนะก็สามารถที่จะ add ไลน์นะคะแล้วก็ สอบถามกันมาได้ นะคะหรืออยากได้สีผึ้งน้ำมันว่านนะคะก็ยังมีให้บูชาอยู่เรื่อยๆนะคะหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe แล้วคุณชอบหรือว่าเหตุการณ์ของการอ่านไพ่นี่มัน match มันตรงมัน resonate ก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้KPด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกลุ่ม3เพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะที่คุณกำลังนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเนาะ ไพ่เจ็ดดาบไพ่เจ็ดดาบ เขารู้สึกว่าคุณไปหลอกเขาหรือเปล่าหรือคุณแบบ มีอะไรปิดบังหรือคุณมีเจตนาอะไรที่มีลับลมคมในหรือเปล่าคือมันมีความรู้สึกเหมือนว่าเราอยากจะแก้แค้นหรือเราแบบเชื่อไม่ได้นะคะชาวกลุ่ม3ซึ่งอันนี้ถ้ามันแบบตรงก็ดูต่อนะถ้าไม่ตรงไม่ต้องดูต่อนะพลังงานมันเริ่มมาเป็นแบบนี้ คือมันจะต้องมีความดราม่าระหว่างคุณและเขาอะนะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะ hurt กับเขามาเยอะหรือเขาทำให้คุณแบบ hurt หรือสักอย่างหรือเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะไปรู้อะไรบางอย่างเข้าหรือเขาอาจจะทำอะไรให้คุณไม่สบายใจการนอกใจหรือการโกหกหรืออะไรก็แล้วแต่มันซึ่งมาเกิด ขึ้นเป็นไพ่แบบนี้ว่าคุณอาจจะอยากแบบ treat เขาแบบที่เขา treat คุณนะทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายาม balance พยายามอดทนพยายามที่จะ เป็นคนดีแต่ว่า ไม่ละนะคะ เป็นคนดีมันก็โอเค แต่ว่าถ้าเป็นคนดีแล้วมันไม่เกรงใจเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบว่า เป็นคนที่ประกาศนะ ให้รู้ว่า ก็ช่วยเคารพกันบ้าง หรือช่วยแบบ รู้ซะบ้างนะคะว่า ฉันก็ ไม่ใช่ที่จะแบบดักดานหรือว่าเป็นคนที่จะทำให้เธอที่รอให้เธอแบบทำฉันได้อย่างเดียว รู้จักฉันน้อยไป อย่างนี้ได้ไหมชาวกรุ๊ป3นะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณแบบ fierce ขึ้น เก่งขึ้น มันเก่งขึ้นนะคะ มันร้ายอ่ะนะ ตอนเนี้ยไม่เคยเห็น part นี้มาก่อนเลย เอ้ย มันเลิศอยู่นะ ดุดันนะ ช่วงเนี้ย คนเดิมๆหายไปไหนแล้วล่ะ คนแบบแม่พระหายไปไหนแล้วล่ะนะคะ ตายไปแล้วค่ะ ชาวกรุ๊ป3บอก นะ ตอนเนี้ย เป็นคนแบบ ที่จะสั่งการเองนะคะ กำหนดชีวิตตัวเอง คือ powerful อะนะ ตอนนี้ตัดสินใจตัวเอง ได้นะคะ ฟังตัวเองแล้วก็ คนอื่นต้องฟังฉันบ้างนะคะ นี่คืออาจจะเป็นความรู้สึกที่เขา เซนได้จากคุณหรือตัวคุณเองอะนะคะ ที่มีความรู้สึกแบบนี้นะ ไพ่รู้สึก กับหัวก็อยากจะบอกว่า คือณตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้วิ่งตามละ เราก็ไม่ได้แบบจะไป service ใครหรือจะแบบยอมใครละนะคะ ใครอยากจะเข้ามาหาคุณหรือใครต้องการอะไรเขาต้องเข้ามาเอง คือมันเหมือนแบบคนที่ flip อะพลังงานชาวกรุ๊ป3เนี่ย strength คือ strong ขึ้นแล้วก็ เหมือนแบบเขาต้องยอมคุณอะ หรือเขาอาจจะมีความกลัวคุณก็ได้นะคะว่า คุณไปทำอะไรมานะคะทำไมถึงแบบดู strong ขึ้นถึงแบบพยายามที่จะเบ่งกล้ามโชว์นะ <laughs> ชาวกรุ๊ป3คือที่ผ่านมามันก็อาจจะสอนให้ชาวกรุ๊ป3ได้เรียนรู้นะว่า คือผ่านมาเยอะไงผ่านมาเยอะมันก็ต้องเป็นเพชรอะนะแล้วมันก็แข็งแรงเองตามธรรมชาตินะตอนนี้แล้วก็เปลี่ยนไง transform ว่ากูไม่เครียดแล้วกูไม่ต้องแบบ มานั่งเครียดนั่งยอมนั่งแบบอะไรไม่โอเคอะไรก็บอกไปนะคะไม่โอเคอะไรก็ชัดเจนนะใครรับได้ก็ได้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องได้นะคะถ้าจะ อยู่ด้วยกันหรือจะแบบ อยากมี อะไรที่ดีๆก็ต้องแบบ ทำอะไรให้มันดีๆนะคะคุณถึงจะแบบทำอะไรให้มันดีๆเหมือนอย่างที่ได้รับดังนั้นในไพ่ The Empress นะ เขาอาจจะรู้สึกหรือเขาอาจจะมองว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ nice ดีมากคือทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นผู้หญิงในฝันอะแต่ว่าผู้หญิงในฝันตอนนั้นที่แบบอยู่กับเขาอะมันทำให้คุณแบบคิดเยอะหรือมันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่สบายใจอะรู้สึกว่าคือกูต้องยอมคือเป็นอะไรก็ต้องเก็บไว้คนเดียวอะนะตอนนี้ก็คือเหมือนว่า จบพอกันทีนะคะนะไพ่ The Fool นะจบไปเลยเจ็บก็คือเจ็บก็ยอมรับว่าเจ็บนะคะแล้วก็ไม่พยายามไม่ฝืนด้วยแล้วก็แบบฉันดูแลตัวเองได้ฉัน happy กับตัวเองดีนะคะ นะแล้วก็นะตอนนี้ก็คือแบบ protect ตัวเองมากนะ ไม่มีแล้วในเรื่องของแบบใช้ความรู้สึกอะไม่ได้แบบว่าอ่อนโยนเหมือนเคยแล้วนะไม่ได้แบบว่าจะมาอะไรได้แล้วนะใช้สมองตรรกะอย่างเดียวแล้วก็ protect ตัวเองสุดฤทธิ์นี่คือสิ่งที่เขามองเห็นแล้วก็ feel ถึงคุณว่าคุณแบบพร้อมจ้วง พร้อมแบบไฟพลังงานคุณอาจจะเปลี่ยนอะจากเดิมอาจจะเป็นคนที่น่ารักใสๆแล้วตอนนี้อาจจะเป็นแบบแม่ทัพอะไรเงี้ยคือกูจะไฟ <laughs> กูจะแบบ อารมณ์เสียหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่ง นะคะ นะหาตังค์ทำงานอย่างเดียวหรือแบบ มันนี่เท่านั้นที่ knock everything อะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูนะนี่อาจจะเป็น feel ที่เขารู้สึกหรือเขาแบบเห็นคุณนะว่า ณตอนเนี้ย justice ค่ะกูเป็นคนกำหนดเองค่ะนะคะว่าจะดีหรือไม่ดีคือดีมาดีกลับไม่ดีมาก็ไม่ดีกลับนะคะอันนี้คือไพ่คามาหรือไพ่แบบ คือทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะทำดีคุณก็อย่างนั้นนะว่าไปตามนั้นไม่มี emotional แบบ sensitive อะไรไม่มีละไม่มีคนเดิมละนะคะนี่คือคนใหม่นี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะคะมันก็ดีนะคะมันก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่ามันต้อง respect คุณมากขึ้นมันต้องแบบพัฒนานะการที่จะต้องแบบ treat คุณหรือคุยกับคุณมันก็จะต้องแบบดีขึ้นอ่ะมันจะมาแบบว่าเอาเปรียบเหมือนเดิมไม่ได้นะชาวกลุ่ม3โอเคนะคะไพ่ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครอยากดูดวงเพิ่มเติมก็แอดไลน์นะคะใครอยากจะ ได้สีผึ้งนะคะ น้ำมันว่านนะคะไปบูชาให้แบบชีวิตแบบปังๆกว่าเดิมนะคะในของ เสน่ห์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็จัดไปการเงินการงานผู้ยงผู้ใหญ่ นะคะก็หวังว่าไพ่มันจะสอดคล้องกับความเป็นจริงชีวิตของเพื่อนๆนะคะแล้วตอนนี้ก็คือสรุปได้ว่าเขากลัวนะเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ว่าไปกินอะไรมา ก็ลองดูนะคะเพื่อนชาวกลุ่ม3นั่นก็คือสิ่งที่ KP อยากจะฝากให้เพื่อนๆแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีวันที่ดีใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วชอบพลังงานหรือการอ่านไพ่หรือมัน match หรือมันอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ KP ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ